นอนหลับแต่บ่ได้กินอันนั้นเฉย
เรียบร้อย
อืมเรียกภาษาเข้ามา
ว่างไหนคุณแม่
คนเนาะเขาไปสวยรอสวยรอหน่อยมันงานยังไงสวยรอสวยรอ
มาแบบ
คุณนาย คุณนายล้อหมุนเจ็ดโมงล้อหมุนไม่ใช่เหรอคุณนายอ่ะ
ๆโอ้ป้าแตนใส่เสื้อลืมยิบๆว่ะ
ฮะ
ป้าแตน
ชิดนั่งตรงกลางสิมาสั่นนะ
เออ ใช่มะ
ฮะ
เอา
อืม
อันใดเธอ
ไม่ยังเมีย
เอา
ไม่ใช่
เขาจะให้เห็นอันนี้ไลฟ์สด
เดี๋ยวเดี๋ยว ครบเลยบอกฮือนี่
มากอกจับหัวอยู่ดอก
โทรศัพท์ไปครบเลยบอกอืม
เสียใจด้วยนะครับคุณนาทีสัตว์ครับผมป้าแต่งตัวสวยวันนี้นะครับ ไม่ใช่แต่งตัวสวยนะครับ แต่งตัวเป็น
ใช่ถูกสุขาลักถูกสุขาลักษณะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผมเป็นถูกขะสุขะฮะถูกกาลเทศะ
อ้าวเหรอ
บนสุขาลักษณะ
ว่าสุขาลักษณะบ่
สุขะ
ใช่ใช่ใช่สุดสุขาสุขาลักษณะถูกกาลเทศะ
นึกว่าถึงสุขาลักษณะ จอนจอนสินกัน
ใครเสียดา
ไปจอนสินย่างห้าเขาบอกว่าถูกกาลเทศะ
อืม
แต่ป้าบอกว่าถูกถูกสุขาลักษณะ
ไอ้รอง
จ้ะ
เมื่อคืนน้องฝันดีเปล่า
ฟันดีอยู่
ฝันว่าอะไร
ฟันว่าได้
อุ้ย
ชี้ไทยเห็นยังวะสันนะ
ได้เจอผู้ชายสองคน
พูดถึง
เจอใคร
เอาแล้วไงเอาแล้ว
เจอผู้ชายสองคนร่างใหญ่ๆ
พูดถึงความฝันเมื่อคืนที่ฝันแบบ
เอาแล้วไง
อ่ะ เอาเอาฝันว่าอะไร
เอาแล้วไงบัดนี้
เปิดบ้างเปิดบ้าง
ตัวดำด
เหมือนกับตามเรา
เออ
ป้าฝัน
มา
ป้าฝันว่าอะไร
ป้าแต่งตัวเรียบร้อยมากจ้าวสันป้าแต่งชุดสวยวสัน
ฝันเห็นงูใหญ่สีดำ งูใหญ่สีด
งูใหญ่สีดำโอ้โห
แต่เพิ่งก็อยู่กับอมน้ำมนต์นะเมื่อคืนในป้าฝันอ่ะป้าป้าก็ตื่นขึ้นมาก็ ตามมาใช่ไหม
ไปตามใครมา
คือฝันแบบโอ้โหเลยนะ แต่ว่าเพิ่นจะอยู่กับนั่นแหละที่บ้านในฝันน่ะอยู่กับโอมกับน้ำมนต์
บ้านใช่ไหม ไอ้ฝัน อ๋อ
ำไม่มีถังขยะ
แต่ก็ฝัน
เดี๋ยวป้าฝันไปเนาะไอ้ตี
บ่แถวนี้
ฝันบ่อยไงฝันเห็นงูสีดำใหญ่น่ะ
หืม มาไงพี่
เอาขยะ
พี่พล
ขยะนี่
ขยะนี่เอาทิม
เก็บลงไปทิ้งที่คะ
มันบ่มี
ฝันจนหัวเมื่อตื่นมา
บ่ อยู่นี่มันมีอยู่บ่สันดอก
เกือบตีหาตีสี่กว่าตื่น
คอยละถามมันมีอยู่บ่คอยละเสียไปทิมขยะนี่
ฝันเห็นงูใหญ่ตลอด
ไปงูใหญ่อีกแล้ว
ขยะ
ชิโลคือบ่เห็นถัง
ฝันเห็นดุเห็นได้งูใหญ่สีดำ
ขวดนมขวดน้ำที่ไม่กินแล้วเอา
งูใหญ่สีดำ
ออกไป
มันมีเหลือบ้างไหมน้ำแถวนี้
มีน้ำอยู่
พลอยเก็บป้ายออกอย่างลูก
ที่กินที่กินแล้ว
เก็บป้ายคอออกอย่างเสื้อใหม่อ่ะ
อืม มีของบักชิดนี่ล่ะ
ป้าดึงแล้วป้าดึงให้แล้ว
มีอะ
อืมบ่มีเต็มอยู่
ป้าดึงให้แล้ว
สองสามขวดเขาเห็นว่างอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้ ลืมลืมลืมถอดป้ายใช่ไหม
เอาไปเลยเด้มันเต็มอยู่ น้ำกิน
เออน้องพลอยลืมถอดป้ายนะคะป้ายเสื้อ
ไม่ที่ไม่ที่เปิดแล้วมีไหม
เนี่ยเนี่ยอันนี้เปิดแล้วเนี่ยอยู่นี่
เพราะว่ามาซื้อเสื้อดำที่นี่
เปิดแล้วมันยังบ่เบิดแน่
ลุง
เดี๋ยวจะมา
เอาเหนียว
เสียดาย
เพราะว่าน้องพลอยเตรียมมาแต่เสื้อขาวนะคะ
ไม่อย่างละบาด
ล้างหน้ารถ
อ้าวหอดหลอดก็มี
โอ้
ขาวกับเสื้อสีน้ำเงินเอา
บาดเนี่ย
สิ
มา
หลอดได้เมื่อกี้มัน
นั่นแหละ
ใส่วันแรก
มันค่าอยู่
เอาอีบ่
มีน้ำแร่
เอานี่ลุง เอาเนี่ยเอาเนี่ย
อ่า
อันดับแรกก็ต้อง
วันหนึ่งก็มา
น้ำแร่เซน้ำนมบ่ลุง
ทาราก่อนนะวันนี้เนี่ย มันยาสีฟันเขาเอามาลองใส่เบังแบบอู้คือกันกับอันนั้นเลย
สิใด อันใด
ฝันเห็นงูเออ
ยาชีพันแฮนเฮิบนะ
ชิดดูดีว่าซั่นนะเออนะครับ
มาแมนมันคล้ายๆกันเลยมันปากไปตายเลยยาย
เออแม่นอยู่คันไปสีน่ะตายอันนั้นน่ะเจนเฮิบน่ะ
นั่นอ่า
ตายสักพักหนึงแล้ว
คือยังเขายำมาแค่เปลือกแค่นะ
กินข้าวแล้วก็ค่อยบ่แซ่บ
อิหยัง
ตะกี้แผลเอาอันนั้นมา
เจ้าเคยใช้อยู่บ่เจนเฮิบ
เป็นหยัง
บ่แม่นอันนี้
มัน
อันนี้มันไม่เจนเฮิร์บแล้วแต่ว่าอันนี้มันเป็นใน
มันปากสิได้ตายหักเฮิงไปแล้วก็กินข้าวแซ่บอยู่
ที่ เขาเอาส่งมาให้
อืม
ที่แรกๆน่ะบ่รู้สึกบ่แม่นของเขาบ่ดี
เออ อ๋อ
แต่ถามว่าห้วยคือกินข้าวบ่แซ่บมันว่าเต็น
ป้าฝัน
อืม
นะคะ
ป้าฝันเห็นงูงวดนี้ต้องมี
ตามมาให้อะ
ร้อยรีอานะคะ
เจ็ดอีกว่าซั่นว่าโอ้ยพวกเจ้านี่ก็บ่มุ่มเรื่องนี้เนาะบ่เข็ดบ่หลาบเนาะ
ถามเขาดูป้าเคยฟันแม่นบ่วะนั่น
เราเคยฝันแม่นบ่ FC ก็ถามแหน่ข่อยก็บอกใจแล้วตั้งแต่งวดที่แล้วบอกว่าป้า1010เนี่ยพยายามหลีกเลี่ยง
อย่าเรียกมันว่า
เออ
อืม
มันเป็นจังไดเสื้อข่อยบ่จักเทื่อบ่
จะสิเสื้อป้าหลาย
เออ เอาผู้ใดเบิ่งฟรีนี่ มีคนเบิ่งฟรีไอ้มีคนเบิ่งฟรี
ใช
เอาก็ดีตั่ว
เอาเบิ่งเขาเจ้าเบิ่งฟรีแหม
เอาคะแนนเพิ่นมาเบิ่งตัว
คนเบิ่ง 700กดไลค์500แหม
โอ้ย
โอ้ยปวดโพดเด้อชิดกี่โมงว่าซั่นนะ
แน่อยากสัมภาษณ์
ช่วงบ่ายครับ ช่วงบ่ายสองโมงสามโมงนั่นแหละครับ
เนาะเนาะ
ผมเจนิดนะครับ วันนี้ไปรอดูชิดที่วัดลางมันนะครับเพราะบ้านอยู่
สวัสดีค่ะไปไหนกันคะเราจะไป
พระแท่นใกล้กัน อ๋อครับ ผมออโต้นะครับผมสวัสดีค่ะกดให้
ใส่บาตร
อะยัง
แล้วนะ ติดด่านนานนานเลยวะสันวะ
Power bank
ไปร่วมพิธีตอนเช้านะคะ
มีขากล้องที่นอกอีกด้วย
เป็นเรือค่ะ
หากล้องเฉลือจิตหามหนูพาเปอร์แบง
บ่บ่ยกยกยกกล้องขึ้นเนาะ
เอากล้องเฉลือมีเฉลือ
นั่นตัวนั้นน่ะตัวนั้นเลย
ขากล่องไงนะ
เออนั่นน่ะจะติดอยู่ในขากล้อง
นาเดกันนิบโอ้นิดเด็บติดกัน
ปั่นปืนบาทเนี่ย
เอาบ่ให้เขาเจะทำความสะอาดให้บอกเครื่องกุญแจของมา
อืม
อืมห้องพิเศษก็บ่ให้ทำ
อ๋อ
จักแล้ว ออกของก็ลอกของก็มานำเท่านั้นแหละ
เออเนาะมันความ
ของเคยโตเราก็หิวมานั่นเลย
นี่บอกมือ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 
เจ้าคือบอกออกมานะ
ออกบ่ทัน
เจ้าคือบอกออก
ออกบ่ทันเออขอโทษขอโทษ
นี่ยังบาดเนี่ยเสียบ
เสียพ่อโบแบง
เสียบแบบนี้ก็แบบ โอ้โห
คือใหญ่แท้ลุงของเจ้าพาเปิ
สาดสาดตัว
นี่ก็เต็มอยู่เลยนี่ไม่ได้ใส่
แบงเจ้าครบบ้าน M16 เนาะโอ
นี่ก็มีซ้ำของลุงพันธุ์เหรอเพิ่งกะ
้
เออยังไงก็บ่สู่ของลุงพันธุ์ดอก
จังไรกับพระราแล้วไปอะไรแบบนี้
แม่นอย่างโนใหญ่นี่
เฮ็ดแบบบ่ออกจาก
เรานี่แหละ
พ่อ
อันนั้นเลยเนาะลุง
ดูฟรี
อ๋อเขาเอา
แบงค์
คอยเบิ่งฟรี
แบงค์
ค่ะ
ขอโทษกดแล้วว่าซั่นว่าโอ้ยที่แต่งตัวแบบนี้อย่าลืมแว่น
แนวอื่นบ่ฮู้จัก
อ๋อครับผม
ดำนะ เท่มากว่าซั่นแว่นดำบ่มีลุงยืมแว่นดำไหมเด้อ
แมวเมื่อและบ่ชิด
อืม
มาและบ่แมว
แมวอยู่ใส่
เจ้านี่ก็เว้าไปทั่วไปทีบเขามาเขาก็เมื่อ
แมว
เอฟซีของ
หั่นตัว
อ๋อโอ้ก็เดี๋ยวว่าอยู่อีกฉันดอกก็ถามเบิงกลัวเป็นห่วงสุขภาพ
เอฟซีไม่เห็น
เป็นห่วงสุขภาพเหรอ
เป็นห่วงสุขภาพแมว
เรียบร้อยนะคะ
อืม เป็นห่วงสุขภาพชิดนี่ละ
เสร็จจมูก
โอ้นั่นแน่เป็นห่วงสุขภาพครับผม
เอาย่านแมวกาวได้เนาะแมวตะกาวหนาเด้สะ
น้องหนาวบอกไม่หนาวนะคะ
กดให้แล้วจ้าบ่เบิ่งฟรีดอกว่าซั่น
แต่เอาเสื้อแขนยาวมาเผื่อมันหนาว
อ่าชิด กอด
เสื้ออันนี้ซื้อมือนี่บ่ซื้อมือวานนี่บ่
อ่า ซื้อเมื่อวานนี่แล้วครับผม
จักบาทอันนี้นี่
ฮะแบ่งหาร้อยท่อนบาทเดียวแล้ว
อ่าตุ
อ่า
คำบ่ได้มาอยู่นำลุงก็คือสิบ่ได้ซื้อเสื้อแพงเนาะเพราะว่าบ่มีอัน
ต้องนะคะซื้อชุดใหม่กันทุกคน อยู่ใน
ดูดีปะ
ทำงานราชการบ่มี
ออกงานดูเลยออกงาน
ออกงาน
เนาะ
ดูเลย
ออกงานดู
ออกงานดู
ออกงานดูตะกี้เฮ้ย
จังหน่อยจังหน่อยสิได้ซื้ออ่าเสื้อไอ้กางเกงสแลกแล้วก็อันอ่ากางไอ้
แล้วกุญแจเอาไว้ที่ห้องใช่ไหม
แต่สมัยสมัยตะกี้เนาะเทื่อเฮาซื้อก็อ่ายี่สิบบาทสามสิบบาทเนาะ
เกือบอีหยังก่อน สวัสดีครับแอดชิดสวัสดีครับผม
เขาบริซื้อซ้ำเขาจะเอามาแจกให้เฮา
เดี๋ยวนี้ ไม่ได้ซื้อซ้ำเออโอ้ยแม่นเดี๋ยวนี้สุบาเอ้ยเสื้อเพิ่นห้าหกร้อยพุ่นเด้อ
ใส่แว่นดำแว่นดำมาสั่นนะแว่นดำบ่มีห่วย
น้องพี่หน้า
เอาแม่นดำไปสิล่ะเออของไฟบาทนี่
ของของ
มันมองเห็นอยู่บ่อันนั้นน่ะ
ของน้ำมนต์ของน้ำมนต์
เออแว่น
ท่านใส่อันนี้ก็สิเบิดคือเฮ้ยคือ
เออคือแม่
คือเว้ย
แต่
เอาคืออะไร
ชิดแต่ว่าอย่าไปนั่งอันอยู่มองกลางคือแม่กลางคืนได้
คือบ่บัดนี้เอา
รอรอเข้มดำ
ช่วงเช้าก็น่าจะเป็นนะคะพิธี
อุ้ย
มาช่วงเช้า
นี่ข้างหลังขอเสียงหน่อยค่ะ
สวัสดีค่
สภาพ
พี่จิมมี่
ะ
พี่จิมมี่
อ่า
คือดาราเลย
เป็นจะได้คือเมื่อยแท้เจ้าเดี๋ยวนี้
นอนไม่หลับ
เอานอนเวลาพระเอกเป็นอย่างอยู่
สวัสดีจ้าแม่พี่น้องพลอยสวัสดีนะคะ
ลงสี
คุณหญิงเล็กพนบุตรนะคะ
ลงสี
คือตลก
เออ ลงสีขาวบดขึ้นบ่
คือมือปืนคุ้มกันลุ่งพวก
สีเข่าสี
ลงสีขาวข้าง
บ่
เออ
นอกบ่
ขึ้นบ่
ก็สีขาวบดขึ้นนั่นแล้ว
บ่อยู่บ่เศร้า
สายพันธุ์ก็บ่ขาดเลยบ่พื้น
สิจิศักดิ์นะคะ
โอ้ย
บ่
น้องอ้ออยู่ไม่
บ่
สีคักสีเนี่ยโยนรีโมทใส่กระเสย
เห็นเลย บักภาคเอ้ยภาษานะ
เอาค่ะ
มือแรงสิโยนขวดน้ำแล้วใส่น้ำหนักๆขวดละ
บ่ มือแรกนะไหนมือแรกก็สินอนน้ำกันอีกอยู่บ่
แบบแปลดีจ้ะ
นอนอีกสิ
อ๋อ
ผมถูกทำร้ายร่างกายครับ
แล้วแล้วลูกชายบ่อยู่คือบ่ให้นอนอันห้องลูกชายสั่นเมื่อคืนนี่
อืม
ดูเด้
จาก
เออ
ลูกชายก็คือแยกโต
เออ
ผมก็นอนหมดรับเนี่ยคืนน่ะ
ค่อยเงิดอยู่
เออ
โอ้เป็นอย่าง
แอนกับอัน
คนช่วง
เออ
นี้
เป็นอย่างนอนมาหลับ
สีขาวบ่
พอยามผมตื่นแล้วล่องสีสนั่นหวันไหวเลยคือกัน
อ้าว
เออ
อ่า
พ่อก่อยหูสึกจักไผเป็นไผล่ะติงานนี่ติ้
โอ ยสงสัยเพิ่นสีข้าวเจ้า
ไป
เออเจ้าสี
เจ
เออ
ข้าวเหนียวแต่
อันนี้
ผมสีข้าวเหนียว
หัวค่ำ
บายที
เจ้าสีข้าวเหนียวแต่หัวค่ำ
ไม่แกงผัก
โอ้
คนสีข้าวเจ้า
ยสนอกว่ะ
เอ๊ะ
โอ
ยังไง
ข้าวเหนียวมันหลาย
้
ลุงจิม
เนาะ
สำคัญที่สุด
ไม่รู้
ทั้งสองลงสีบอก
ตอนสีไปสีมามีการแค้น
ลงสีชนกัน
อ๋อลงสีจน
หำเกิดขึ้นนี่แหละ
ดังอักอักนั่น
เออครอก
ได้ว่าสิบ่รอดเด้
อืมอ้าว เราก็ตกใจนึกว่าสายพานหลุดสนอว่ะโอ้ยมองไปแต่ไกลผมว่าอ้าวเรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้างว่าอ้าว
อ
ด้วยความรักความสงสารเพื่อนอย่างแฮงก็ห่มผ้าให้เพื่อนเทือนึง
โอ้ดูแลกันตัวนี้
ผู้หนึ่งหอมผ้าหายผู้หนึ่งเป็นยอดรีโมทใส่มัน
เออโอ้ผู้หนึ่งทำลายร่างกายผู้หนึ่งห้องผ่าให้โอ้ตายตายตาย
ครับผม ก็เลยว่า โอ้ เราถูกทำร้ายร่างกายเสียแล้ว
เออ
ขนาดคืนเดียวนะเนี่ย
เออ
เออถ้าอีกคืนสองคืนนี่ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
โอ้ยกวดน้ำแล้ววันนี้
อืม